ครับวันนี้มาทริปหนองจัน
อ้าว แล้วมา ถ่ายตอนนี้
นะครับวันนี้ แต่วันนี้มาไหน
มาหนองจันครับ วันนี้เราพาทีมงานมา
ขยี้
ขยี้ครับ ทีมงานคาวาซากิครับ วันนี้
โอ้วันนี้คาวาหมดเลยไหมนะ
อ้าวคาวาหมดทุกคันครับ
คาวาหมดทุกกันเลย
มาเหมือนมา
meeting เข้าวะ
มา meeting คาวา
ไม่ติ้งคาวาใช่ไหม
<laughs>
ไม่เคยมาด้วยในเช้าวันนี้
ไม่เคยมา ท่านประธานบอกเนินยาว
<laughs> ยิงยาววันนี้ยิงยาว
ยาว
ยาวใหญ่
ยาวใหญ่ด้วย
ยาวใหญ่ยาวและใหญ่
ยาวและใหญ่ด้วยว่างั้น
วันลบเคยมายัง
ยังครับ
ยังเลยใช่ไหม อืม
ล้อมดู
นายกมาแก้แค้นมาแก้มือเอ๊ นายก
นายกรอบที่แล้วก็เอาท่องกระสู้มาใช่ป่ะเออนี่ที่เอารูปลงไอ้นี่อยู่ที่ไปนั่งปากว่ออยู่บนเนินนั่นน่ะ
เราสู้ในมานี้เนี่ย เท่เท่ไอ้ร้อยสิบนี่มา เท่ร้อยสิบนี่มา
ร้อยห้าสิบขี่ฟิวปาก
วันนี้ไอมาหกคน
บอกฮะชวนมาแล้วน้องจันนี่ไม่มีใครมากัน
เออ ติดงานกันหมดเลยเพราะว่าบอกมันหนองจัน ติดฉีดยงฉีดยากันหมดเลย
ทางทางมันเป็นยังไงล่ะพี่
ขี่รถเดี๋ยวไป ครับ ไม่ได้เอาเอางี้ไหมจอร์จ
นะครับตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นเขาแล้วครับ รถช่าง
ไม่เป็นไรครับได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ เดี๋ยวซีเรียสครับ
<laughs> รถ
รถช่างกวนกลัวทางเรียบ
อย่าเกนะ เดี๋ยว ซี อาร์ เอฟ จอดอยู่บ้านคันหนึ่งนะ
ขึ้นขึ้นไปด้วยไปแล้วไปเปล่า
เป็นหนองจันครับหนองจัน ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน
เขาบอกว่าไม่เป็นไรมันก็เบากว่ากู
แค่เนินแรกนะครับตอนนี้แค่เนินแรก
หมดแล้วครับ
<laughs> แค่เนินแรก
หนังชีวิต
นั่ง
จำทางออกได้นะ
โอ้ แล้วดันยางรั่วด้วยสิครับ
เรียบร้อยไปแล้วครับยางรั่วเนินแรก
เราลืมพกตะปูไว้จิ้มยางยางรั่วกลับไปแล้ว ไอ้เดี๋ยวไปห้าวนี่กระปูมึงเมื่อกี้รุดอยู่ได้
กูกูลุดไปแล้วไอ้เหี้ย
เอาเสียบไหมเอาเสียบไหมไป
จะมาทิ้งคันนี้มั้งไม่กลับ
แล้วหนทางยาวไกลเหลือเกิน
ทางทางของเดชาทางของเดชา รถเดิมนี่ขึ้นสบายเลย
รถเดิมไปเลย
ท่อเดิมด้วยนะ
ท่อเดิมเข้ามายังรถไฟฟ้าเลย
เราไปแล้วไอ้บอลมาด้วยครับสองคันผมเหนื่อยจี้ไปเลย เอาทีเอฟไปคันโอ้โหเดินขึ้นเดินลงโอ้โห
อ้าว แซมเป็นไรครับแซมสั้นแซมสั้น เฮ้ยรีบยกทำไมเล่า โอ้โห ตายเลยรีบยกทำไม แหม ยกซะไวเลย
เติมก็ได้แล้วแต่ ส่งนิดนึง เวลาเราซื้อยาครับยาที่พกแพง
เพราะยางยางแล้วมันมีแล้วไง
เออ แต่ถ้าถ้าสมส่วนที่พกสมส่วนก็
อ้าว ไทยครับไทย
ถ่ายมาเลย
โอ้
ไม่ดีก็ได้
อืมในกล้องบอม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมครับ
ดีเลย
เอาหน่อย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 
โอ้โหลืมจ่ายตังค์ให้เขาอีก
เอาเรื่อง ใครเป็นคนมาเปิดเนี่ย โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
อะไรนะครับเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะครับ
ใครใครเป็นคนมาเปิดทางเนี่ย โอ้โห
อ้าวครับมีผู้ลบครับ
เอ้าแซม
มีผู้ลบคนนะครับ
แซมเป็นไร โซโล่อ๋อ
ขอโทษครับขอโทษ
เป็นไงเดชาม้วนห้างไง ม้วนห้างไง อ๋อ ครับเจเดครับเจเด ดูที่จะรอดไหมครับ ครับหนองจันไม่ทำให้ผิดหวัง ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบไม่เบากันเลย หรือกำลังไม่ได้ อ๋อมันยกมันเบา หินล้วนๆครับหินล้วนๆ
กล้องตามมากันเลย
ฮะ
กล้องตามมากันแล้ว
<laughs> ฮะ <laughs> ถังลงนะครับถังลง ไม่ชันเท่าไร แซมไม่ชันเท่าไร ครับ ดีมันยังเชี่ยงนะ <laughs> ถ้าล้มรูปจะสวยเลยแซม ถ้าล้มนี่รูปสวยอะ <laughs> ถ้าล้มนี่รูปสวยเลยใช่ไหม <laughs> ฮะ ดีมันเชี่ยงนะ ถ้าไอ้ลายนู้นมันทิ่มเลยอะ จบทริปกลับบ้าน หาเบียร์กินนะครับ